สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชินะคะ มาดูนะคะแอดมินนะคะ บุกตลาดวานร ตามหาผลไม้เก้าอย่าง ตอนนี้ย่าก็มาถึงตลาดวานรแล้ว บาท แมงเอสซอน ย่าสักบาทอันนี้นะ กล่องเท่าเลย
อันนี้ห้าบาท อันนี้ก็ห้าบาท นี่สามบาทหกกองเลย
เอาซาบาทจ้ะ
เอออันห้าบาท กองนี้เนาะ กองละจานเนาะ
จ้า
ผมจังเม็ดได้หมองมัน หวานจับ รสดีจับจับ
มาแต่บ้าน จ้า
แล้วเขาต้องกระโดดเหนียวไป หวานเลยนะเสียงกันนะครับ
เดี๋ยว
เออเหนียวไป
ต่อคลิปก่อน
ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่
ตื่น
ก็ขายก็ได้ เนาะ
เอาเห็นเขาลงขนาดของหมูฝนตกของแห้งเนาะ
อืม
เอาคุณพูดอยู่ของม่วงเสวยเลยนะ
อืม
เอากระปุกกระตุกลงมา
เขียวเสวยนี่ทราบบ้านนี่พ่อซื้อซื้อ
เออฉันไปหาเก็บมะม่วงตกลงไปซักมันบ่มไว้อยู่
แต่โดนมาไป ไปอันบงยุสะ เป็นสอง
อยู่ในส่วนอืม เขาระแบกเอาไปเลยบกเอาเป็ด อันเดียวเนาะ
อืม มันนะคน มันจืดได้ยังบอกค่อยว่าอีแม่อันเหรอเนาะมาเจ้าก่อนอยู่
อืม
พอ ฮ้อนจนแบบ จนบอกเขา พ่อรถเข็นเอาไปส่งนี่
จะไข่บ่คะหอมกระเทียมบ่เอาบ่
เอาใกล้ๆค่ะ ไป
เอ้ยเอา
สงสัยยอแล้วแข็งใหญ่นะ <laughs> อันเลยเลยของเจ้ายอ
เอ้ยโอน่ะได้ลูกสาม
<laughs> แวะซื้อไข่ไปไหว้ปู่นะคะไหว้องค์ปู่ปาริจิต
มันเปิดบ่
โอ้ฮาไปเบิ่ง น้ำหมูอย่ามันมาด เฮ้อ
ขอเงินแน่
เอาไปเถอะ
มะม่วงแก้ว สี่สิบบาท
อืม
เจ้าละสี่เผอ
จักกันว่าเราหาไปรอบเบิ่งอีก เลิกเอา สามสิบบาทก็ได้ได้แอนเลย ถุงละสามสิบบาทก็ได้ นั่นเด้ ยี่สิบก็ได้สามสิบถุงละยี่สิบก็ได้สามสิบก็ได้เออโอเค
สามสิบดีกว่า
นี่นี่นี่ไง
สามสิบไม่ได้บอก
หืม สามสิบ เออสามสิบเออนั่นนะ สามสิบบาท
โอ้ยได้ผู้ใดขายบางม่วงมันของของมัน
อืม
ว่าเลยขายของเดียว มันเลยขาย
เอาก็เด้อ
เราแต้มมะม่วงแก้วนะ
มัน
มันงาม
แต่เธอนะมันยัง
อืม มาตูมเขาก็เอามาขาย
เด้น่ะมีได้บ่มะม่วง
อืม อืม ถ่ายคลิป <laughs> เลาะตลาด วานอน ห้าสิบบาทค่ะ
แต่ลูกน้องเพื่อไทยเคยเอาเพื่อไทยมาตลอดเดี๋ยวนี้ก็ออกแล้ว
เพื่อไทยเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดจักอย่างดอก
อืม
แค่ว่าเขาถิ่มขี้ไปใส่ซื่อๆหาความผิดให้เขาตั้งแต่
อืมอืม อ้าวกันว่าเอ็ดมินมาแล้วยังมีมาอยู่บ่ไปซื้อต่อละ ซุ่มนี่โอ้ย